อันดับหนึ่งของ Netflix โอ้ว้าของโลกของโลก
อ่ะ
ดีใจอ่ะ
หนูมองกล้องรวมนะ
ค่ะ
คนเยอะจริงๆนี่นี่ไปแล้ว
อ่ะเอาเลยไหม
อ่ะอ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
นะ วันนี้มาร่วมงานยะดา
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
เริ่มแล้ว
ชอบเริ่มกันแบบไม่มีห้าสี่สามหนูงงมาก
อ่า
แบบใหม่
อ่ะวันนี้
แบบใหม่เนาะ
อ่ะมาร่วมงาน
มายินดี
ค่ะใช่วันนี้ก็มาแสดงความยินดีค่ะกับกับ SOSIS นะคะกับพี่หวานแล้วก็พี่พลอยก็ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะที่ได้เปิดแบรนด์ใหม่
อ่าอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์เลยลูกอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าเกิดยังไม่มีพรีเซนเตอร์ที่ Line Product ไหนก็ต้องรีบแล้วนะคะ
เอ อเพราะหนูอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
เพราะหนูอันดับหนึ่งของโลกนะคะตอนนี้
<laughs>
อ่าหนู รีรีวิวหน่อยค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ โลกค่ะ
รีวิวหน่อยอ่ะถ้าหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่หนูมีข้อดีอะไรบ้าง
วาย วาย
พี่เล็กก็โลกจิต
อ่ะ
มา
หนูมีอะไรนำเสนอให้กับคุณเนยโชติกาเขาได้เห็นบ้าง
เออ เอาแบบลูกสาวกระเทยนะ
ค่ะ อะไรที่มันดีบนตัวหนูเหรอคะ ผมหนูก็สวยมาก
เออ
หน้าหนูก็ผิวใสอยู
เอ่อ
จริงๆฟันหนูเวลายิ้มก็สวยนะคะ
เออ
จ้างได้
ผิวนี่ก็เงานะคะ
เออ เมื่อวานต้องเห็นแล้วแหละเมื่อวานต้องเห็นจริง
เอาเรื่องละอันดับหนึ่ง Netflix ลูกยังไงดีใจไหมเออ
ค่ะ วันนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่
วันนี้ก็เพิ่งได้ขึ้นแท่นชาร์ตอันดับหนึ่งใน Netflix นะคะ เป็นแบบ non English ดีใจมาก แล้วก็ลุ้นมานานมากว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นแล้วดีใจ
คิด คิดคาดหวังมาก่อนหน้านี้ป่าวว่ามันจะไปได้ขนาดนี้
ไม่เลยค่ะไม่ไม่มีทีมงานคนไหนที่คาดหวังไปเลยแต่ว่าแต่ว่าเหมือนเราทุกคนน่ะก็แบบตั้งใจกันอยู่แล้วว่าผลงานอันเนี้ยชิ้นเนี้ยมันน่าจะเป็นชิ้นโบแดงที่น่าจะนำพาชื่อเสียงมาให้กับประเทศไทยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะต้อง
อืม
on air ไปแบบกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศใน Netflix อย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ได้คิดว่ามันจะแบบไปได้ไกลขนาดนี้อะค่ะต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนด้วยพี่ๆคือแบบเก่งมากแล้วก็นำพาให้ซีรีส์มันไปได้ไกลกว่าที่คิดอะค่ะ
แล้วจะมี celebrate เจรใจกันไหมคะแบบทีมงานอะไรเงี้ยเอา
ฮะ มีค่ะมีเดี๋ยวจะกลับไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่
เหรอ
อะไรอ่ะ
วนเหรอ
เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่แน่ใจว่าทีมงานบนไหมค่ะแต่ว่าพี่การผู้กำกับอะค่ะทัก ดี เอ็ม มาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปไหว้ที่เขาใหญ่นะอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าเกิดไปเมื่อไหร่ให้บอกด้วยหนูไปด้วย
เออแล้ว
ต้องไปรำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไปรำ
แนะนำหรือไปขอ
ก็ยังไม่ <laughs> ยัง
ไปรำหรือไปไป
ไปไหว้ค่ะไปไหว้ใช่
แต่โอ้ยยดา มีความสะใจเนาะ กับการแสดงต่างๆเรื่องเนี้ย
ไม่เพราะว่าหนูก็ทุ่มมากเหมือนกันเรื่องนี้
อ๋อใช่ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่หนูแบบอินกับตัวละครถึงขั้นที่ว่าแบบเป็น
เออ
panic เลยค่ะตอนช่วงนั้นที่ถ่ายแล้วก็บทมันบทมันค่อนข้างแบบทำให้หนูรู้สึก down ลงไปมากๆเลยแต่ว่าพอพอมัน on air ออกมาแล้วมัน feedback ดีก็ดีใจค่ะตอนนี้ไม่เป็นแล้วค่ะร่าเริงปกติ
สาเหตุมันมาจากอะไรกับอาการ panic ที่ตอนที่อยู่กับนางตอนนั้น
ตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าบทมันเครียดแล้วก็หนูต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่างจังหวัดแล้วเหมือนกับว่าเราต้องวนลูปการเป็นตัวละครนั้นนะแบบติดติดกันทุกวันปกติคือเราได้กลับมาบ้านแล้วเป็นตัวเองใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือเหมือนเราต้องอยู่แบบต่างที่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้ไปกองด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมันไม่มีใครช่วยดึงเรากลับมา
มันระดับไหนที่ที่ที่บอกว่ามันแพนิค
หนูก็เหมือนแบบมีอาการเวลาที่อยู่ๆมันก็เป็นนะคะอยู่ๆก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนแบบจะจมน้ำหายใจไม่ค่อยออกรู้สึกแน่นๆแล้วก็ช่วงนั้นคนรอบข้างจะบอกว่าหนูจะมีอาการแบบว่าหน้านิ่งๆเหม่อลอยแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาใครถามอะไรก็ไม่ตอบ
อ
หรอืโทษนะไม่ได้โดนของไม่ได้โดนอะไรเข้าอะ
ม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมารู้ตอนช่วงที่โปรโมทซีรีส์อะค่ะว่าตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่เก็บ
ไรนะ
อืม
มันเหมือนไม่ค่อยพูดเลยแล้วก็จะคิดอยู่คนเดียวแบบที่ถ้าเกิดทุกคนได้เห็นกันในเรื่องอะค่ะก็จะเห็นว่าไข่มุกก็เป็นตัวละครที่พูดน้อยมากซึ่งหนูดันติดตัวละครเนี้ยกลับมา
ด้วยความที่ตัวละครมันโดนกดดันกดขี่ข่มเหงดูถูกเหยียดหยาม
โอ้ใช่ ใช่
มันก็เลยมารวมกันตรงนี้
ใช่ค่ะตัวละครเหมือนมันถูกถูกข่มเหงถูกรังแกแบบเยอะมากหนูก็เลยแบบติดมาโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ แล้วไข่มุกหายไปตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หายแล้วตอนนี้หายแล้วตอน
เออ
<laughs> หายแล้ว
นี้เป็นใครคะเนี่ย
อันนี้เป็นไอ้ไทยผสมผสม
เป็นไทยผสมยดา
เออ
<laughs> ไม่ละค่ะเป็นญดาเต็มร้อยแล้วค่ะ
ค่ะแล้วดาความบังเอิญตอนเปิดตัวลอตเตอรี่มันออกไง
ฮะ ยังไงอ่ะ ฮะ
เออ
แล้วพรุ่งนี้มันจะออกอีกแล้ว
หรอให้หนู
ก็ต่อมาหนูมีเลขไหมลูก
จริง อ๋อ ยดาเร็ว
มีเลขไหมลูกถูกใจเลข
ให้คุณไข่มุกใบหวยเหรอ
เออไม่ใบเลขใบเลขใช้คำว่าเลข
อุ้ย
อ่าได้ใหม่ได้ใหม่อ่ามองกล้องรวมลูก
ใบเลขนะคะ
เออไปเลข
เออไหนๆก็อันดับหนึ่ง Netflix ลูกอ่ะ
เอ้ย
หนึ่งไหมหนึ่งนะ
อ่าแล้วแต่เลย
ชูเป็นนิ้วมือ
เ
เออ
ชูเป็นมือเดี๋ยวเลขเพื่อน
ออ
เออ
มาอ่ะหนึ่ง
เออ ยังไงต่อ
มาแล้วเอาแค่สองตัวนะ
อ่ะ
เออ อืม
อุ้ย
มาไงอ่ะ
เออ
ถามแม่ซื้อเมื่อกี้เลย
โอ้ย
แม่ซื้ออยู่ไหนอะแม่ซื้อ
ไม่รู้เหมือนกันวิ่งไปละ
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะเจอกันนะพรุ่งนี้ถูกก็ถึงจะมาผูกผ้าสามสี
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะแม่
ไม่ถูกหนูก็เป็นยาดาเหมือนเดิม
ยาดาเหมือนเดิม
โอเค
<laughs> หนูก็จะไม่เป็นเจ้าแม่อะไร
โอเคไม่ถูกก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร
อ่ะ
เออ
ฝากฝากขอบคุณแฟน
ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อย
อ่าที่แบบ
ยาดาที่แบบ
ได้เลยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนซีรีส์แล้วก็ผลงานของคนไทยนะคะซึ่งก็การันตีแล้วว่าผลงานของคนไทยไปได้ไกลถึงระดับโลกเลยแล้วก็ขอบคุณยอด
Netflix
follow ด้วยวันนี้ถึง หนึ่ง เอ็ม แล้ว
เฮ้ย
เป็นวันเป็นวันเดียวกันกับที่ขึ้นอันดับหนึ่งใน Netflix ทั่วทั่วโลกอะค่ะก็ดีใจมากค่ะถือว่าเป็นของขวัญที่แบบ ที่ที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะได้เจอยาดาในเวอร์ชันไหนคะ
ผลงานใช่ไหมคะปลายปีนี้ได้ดูภาพยนตร์กันค่ะ
ใช่ ไอ้ งานรุ่งมาก
ใช่ค่ะ มันเหมือนช่วงก่อนหน้านี้หนูเหมือนถ่ายติดติดกันเอาไว้ แล้วพอ on air ปุ๊บก็กลายเป็นว่ามาในปีนี้ทั้งหมดเลยทีเดียว ก็แบบต่อๆกันค่ะ
ปังคนมันจะปังอ่ะเนาะ
<laughs> สาธุ
ไปได้ไปบนอะไรมาอีกไหม
ไม่ได้บน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้บนเลยค่ะ
เออ แต่ว่าก็ รอให้มันรอผลงาน
รอผลงานนะคะ รอติดตามผลงานหนูกันภาพยนตร์ปลายปี
ละคร ละครเหรอลูก
ละครกำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำค่ะ
เมื่อไหร่นะ
ช่องสามเปิดกันยายนนี้
รอชมเลย
รอชมนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะยดา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ มองก็มองกล้องสวยๆ พี่พยา แม่เหรอแม่มา
มองอยู่
ไปหลัง
อ๋อค่ะ
แต่หลังโอเค รวมรวมยะดาลูก สันดานนะ
หนูให้เลขแปด
ไม่ใช่
หนูให้เลขแปด
เดี๋ยวหลักเข้าไปเลยไป เอามือเอาให้ก่อนให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน เดินขึ้นหน้าลูกเดินขึ้นหน้าโอเค เอามองกล้องน้องเสื้อขาวด้วยมองกล้องน้องเสื้อขาว เออ
อ่ายะดารอบๆโลกมาทางนี้ด้วย
น้องพี่ตีริมนู้นเลยริมนู้นเลยเออ
หน่อยลูกตรงไหนเออ
เออเออเออ
เออ
เออ
อายะดาเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วฝั่งซ้ายลูกฝั่งนี้อ่ะมา เสร็จแล้วตรงกลางลูกตรงกลาง
อ่าตรงกลางลูกยะดา
ตรงกลางแพนสายตาไปแพนสายตาไปยันหายยัง
ฝั่งพี่ด้วยฝั่งนี้หน่อย
เสร็จแล้วฝั่งนี้
เลขแปดด้วย
ยัด อ่าโอเค อายะดาฝั่งพี่อีกทีฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเค
เวลาแบบนี้ลูก อันนี้ฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อโอเค
โอ้ยดาเห็นป้ายเธอไหมน่ะ
ไหนป้าอะไรหรอ
เนี่ยนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โอ้สวัสดีค่ะ
กล้องนี้ต่อ
<laughs>
พับนิ่งพับนิ่งพับนิ่งวิดีโอวิดีโอบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค โอ้ยเหนื่อย
<laughs>
หรอ กล้องนี้ลูกกล้องนี้ลูก
อุ้ยห้ามพูด
และ
เก้า
เออ
เออ
มาแน่
พรุ่งนี้นะกลับมาเจอกันใหม่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์คู่กับแม่นะลูก
ฮะจริงเหรอเรื่องอะไรคะ
วันแม่วันแม่
อ๋อตกใจ หนูเห็นแล้ว นั่นน่ะสิ ก็ครั้งหน้าไม่ให้สับแล้ว
โอ้โห